สวัสดีค่ะ คุณบ้านนอกบ้านนานะคะมื้อนี้จะพามาชมแม่หมูเพนนี่ของเฮาค่ะ เพิ่นใกล้คลอดแล้วค่ะ นี่ ท้องเพิ่นลงต่ำแฮงนะคะ ท้องลงต่ำ นมเพิ่นกะเริ่มบวมแล้วค่ะ เริ่มเป่งแล้วค่ะ เริ่มเบ่งแล้ว ใกล้สิคลอดแล้วนะคะกำหนดคลอดเพิ่นวันศุกร์นี่แหละค่ะ กำหนดคลอดเพิ่นวันศุกร์ที่ 28 นะคะ อาจสิเลยไปแน่ก็อาจสิเป็นไปได้นี่เฮาสิมาคอยลุ้นกันว่าเพิ่นสิคลอดมื้อใดสิได้จักโตค่ะ แต่ว่านมเพิ่นนี่เบ่งแฮงเลยนะคะ นี่ค่ะ เต้านมเพิ่น ท้องก็ลงต่ำแฮงแล้วค่ะ ลุ้นๆค่ะสิได้จักมื้อสิได้จักโต เบิ่งทางนี้ก็สิเห็นชัดนะคะ ว่าท้องเพิ่นลงต่ำแฮง เดี๋ยวเพิ่นคลอดนะคะสิพาไปเบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะ ว่าสิได้จักโตนะคะลุ้นๆกันค่ะ